ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Nissan NV คันนี้เป็นปี 1997 ครับเครื่อง 1,600 ซีซีหัวฉีดเกียร์ธรรมดาแอร์เย็นสีเดิมโรงงานขับใกล้ไกลสบายมีหลังคาแครี่บอย ภาษีปี 66 ขายตามสภาพครับเจ้าของระบุไว้ขอย้ำเตือนกันอีกสักครั้งนะครับไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับรถทุกคันครับรถคันนี้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว